ອືມ ສະບາຍດີເດີ້ ສຸຂສຸຄົນ ຕຽມໄປເກັບຜັກອີກແລ້ວເດີ້ ນີ້ເດີ້ ສາຍໄປ ສະບາຍດີເດ້ ສະບາຍດີເດ້
ສະບາຍດີ
ເກັບຜັກບໍ່
ເກັບຜັກແມ່ນແລ້ວ
ເກັບຜັກຂົມຫວານ ຂົມຫວານ ບໍ່ແມ່ນ
ນີ້ເລີຍຄັບ
ບໍ່ແມ່ນຜັກກູດເດີ້ ມື້ນີ້ເດີ້ ໄປເກັບຜັກຂົມຫວານເດີ້ <laughs> ຕຽມໄປແລ້ວ ສອງເຖົ້າພາທ່ຽວ <laughs> ອ່າ ມາຮອດສວນຜັກແລ້ວເດີ້ ມີຮອດຂີ້ມູດ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ເອົາ ຄືມາຫຼາຍແທ້ຢູ່ບ່ອນນີ້ນະ ຕາຍ ພຸ້ນນະ ຜັກຂົມນະ ບັກລະຫຼາຍນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ້ ມາຮອດສວນຜັກແລ້ວເດີ້ ໂອ້ຍ ຄົນຫຼົບແດດ ຫຼົບຕົ້ນໄມ້ກ່ອນ ຜູ້ໃດມາເກັບກອງກົ້ນປລຸດປະລິດຢູ່ນີ້ <laughs> ໂອ້ຍ ມັນນ້ອຍແທ້ຢູ່ໃນນີ້
ຕົ້ນນ້ອຍຍັງວະ ຢູ່ຄົນຕົ້ນໃຫຍ່ຫວະ
ເອົາ ອັນນີ້ມິສເຕີຄຣິດເດີ້ my brother พี่ชาย พี่ชาย ມາເກັບຜັກ ເອີ ຢູ່ຢູ່ນອກຫັ້ນຕົ້ນບັກໃຫຍ່ໆເນາະ ເອົາ ອັນນັ້ນພີ່ສາວເດີ້ ເກັບຜັກນຳກັນເດີ້ ເອົາ ອັນນີ້ແມ່ນຜັກນີ້ ນີ້ເດີ້ ຜັກກອງກົ້ນເກັບເດີ້ນີ້ ມັນຖ່າຍຢູ່ໃນຫັ້ນ ໂອ້ ຄົນອຸດອນເຂົາກໍມາເດີ້ ໂອ້ ພີ່ເດ້ ພີ່ເດ້ ພີ່ເດີ້ ພີ່ເດີ້ ສວນຜັກເດີ້ ເດີ້ ນີ້ເດີ້ ຜັກເດີ້ ແຊບນະ ຊ້າຍຂອງໄຫນ ເອັກເຊີໄຊ ต้นมันไหนเอาเก็บเอา พาพวกผู้เฒ่ามาอันเฮ็ดโยคะอยู่สวนผัก นี่ดิเอาแม่ต้นนี้ นี่นี่นี่เออ เก็บเอาเลย เป็นผู้ทาย แกมทางให้เลย แอลเจ้าเหยียบละ บ่ ให้มาสบายดีนะจ้า สองคนอยู่นี่จ้า โอ้ยน้ำแน่สวัสดีเด้อ
โอ้ยโอ้ยมา อยู่นี่ มาถ่ายอยู่นี่
อันนี้คนอุดรจอนฟินแลนด์เด้อ
เก็บ เก็บเอาเก็บเอา
เลิกห้านร้านอาหารแล้วมาเก็บผัก
พูดนะ นั่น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 พูดน่ะถ่ายมาอย่างเนาะ
เดี๋ยว
พูดแม่
ให้เจ้าเก็บก่อน
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ ยอดยาวนี่ ขมขมแซ่บเด้อนี่จ้า เขาห้องพักอหย่างดีเอียน พักดีเอียนมันจะขมขมจ้า เอา เออ เอา เด้อ เก็บให้เบิ่งแล้ว มื้อนี้บ่ได้เก็บผักกูดเด้อมื้อนี้เด้อ เก็บผักดีเอียน ผักกูดก็แซ่บคือกัน นี่ต้นมันน่ะ ต้นนี่ต้นมันเด้อ ต้นผักบ่แม่นต้นมัน <laughs> นี่ต้น ดีเอียนว่าซั่นมันขมๆหวานๆคือผักก้านจองจ้า อ่อนพร้อมเนาะ ไปซุปกินแห้งแซ่บเด้อนี่เด้อเฮ็ดซุป บ่พุ่นไปสิไปทางหน้าพุ่น <laughs> ไปทางใดก็ไปเด้อจ้า ไปทางใดก็ไป ไปไปไป เอาเก็บเอา
โอ้ยเอาอีก้อยใส่กัน
ก็มาหาเจ้าแล้วบ่แม่นวะ อันนี้เขาว่าผักดีเอียน แต่มันอยู่ป่า มันอยู่ป่าเด้อ ไปซุปแซ่บแซ่บนี่น่ะ เด้อไปซุปแซ่บแซ่บเด้อนี่เด้อ มันออกขมๆหวานๆคือผักก้านจองเมืองลาวเมืองไทยน่ะ อยู่พี่เขาเจ้าฮ้องผักดีเอียน แต่มันอยู่ป่าบ่ฮู้ มันคล้ายๆดีเอียนเนาะ แซ่บผู้ใดเคยกินแล้วบ่ ไปลวกกินมันแซ่บเด้อนี่เด้อ ลวกจิ้มกับน้ำจิ้ม กับแจ่วปลาร้า กับป่น แล้วก็ซุปกินแล้วก็เฮ็ดผัด ผัดใส่น้ำมันหอย อย่าลืมใส่หม้อเด้อ <laughs> หลายอหลี ผักป่ามันหลายอหลี เดี๋ยวสองสามมื้อมันก็สิแก่ปลาแล้วนี่เด้อ หลาย เออมาเก็บมาเก็บมาเก็บ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยากมา阿拉斯ก้าเด้อข้อยสิเก็บให้กิน ข้อยเจ้าถิ่น阿拉斯ก้า
โอ้ยแบบมัน เวลาแซ่บของมันก็ แซ่บ
เออ
แม่มันกูลกกับทุกการมึงเบิ่งดูเหรอ
<laughs> หลายหลายคนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ค่อยได้เต็มกระตานี่แล้ว ถึงนิ้วกันนี่เด้อน่ะ สองน้องอ้ายเป็น มกเอาผักอยู่ไสต้นใหญ่ๆอยู่ไสนอกคือมิดแท้
ออกไปซ้ำนี่เหรอเนี่ยรถ
อืมเอาหากมันออกได้ ลมอย่ามาพัดเด้อ เก็บให้อุ่นก่อน
ลกแค่ป้านี่นะ พูดน่ะลกแรกโอ้เดี๋ยวไปทางหน้าเจ้าดู นั่นทางหน้าเจ้าเห็นบ่นั่น
มันก็คือหญ้าหั่นแล้วมันเกิด
ลกออกข้างหน้านี่นะเก็บออกข้างหน้า
โอ้ผู้ที่เก็บไปปลูกก็มีเด้อนี่เด้อพี่น้อง ต้น ประเทศใดเคยกินแน่นอนเนาะ คอมเมนต์มาเด้อเด้อ ใครเคยกินแน่คอมเมนต์มาเด้อเด้อนี่ ต้นมันเป็นแบบนี้ กำลังอ่อนๆจังน่ะแก่แล้วก็ออกดอก อ่าฮะมีดอกแล้ว ผักนี้มันจะออกขมๆหวานๆ เวลาเราไปลวกไปผัดกินเด้อ ออกขมๆหวานๆ แซ่บ ดีสุขภาพ กินแล้วก็รู้สึก กระปรี้กระเปร่าว่าซั่น หลายหลาย นั่งเก็บผักเอาทั้งลุมได้เด้อจ้า
โอ้ย
<laughs> ตีนผมให้ลำเกี้ยง ตีนผมให้ลำเกี้ยง ตีนสิ้นก็สร้างมันว่ะ <laughs>
โอ้ย เออ
หลายหลายพี่น้องเอ้ยมาเก็บซอยกันแหน่ ลวกไว้อันฟรีเซอร์ตู้แข็งกะ กินปีหน้าก็ยังแซ่บคือเก่าเด้อ เด้อมาเด้อหลายหลาย ป่าอัน แบบกว้างกว้างเดิน สุดสายตาก็บ่เบิดดอกผักอันนี้ หลายโพดยามนี้ อลาสก้าอุดมสมบูรณ์เด้อ ยาม ยาม แม่นบ่ เอ้า
แต่ว่าหากบ่รู้จักกินซื่อๆ พอเห็นมันเกิดหลายคนไปย่างค่ะย่าง
เอาบ่บ่ทันไป บ่ได้เต็มตะกร้าแล้ว ตู้ข่อยก็สิเต็มแล้วนี่ ขี้เหงื่อละ โอ้ย มาเบิ่งมา นี่ย้อนมัน หัวนี่แหละเรียงซ้ายๆบักละหลายเลยนี่เด้อ เด้อเบิ่งเด้อ แซ่บนัว กินกับป่นกุ้ยลวกกุ้ยป่นแซ่บแซ่บกับแจ่ว น้ำพริกปลาทูเด้ออร่อยมากเด้อ นี่ลดเอาเลย ใครเคยกินบ่คอมเมนต์มาเด้อเด้อ โอเค หลายเดี๋ยวเก็บผักต่อกันเด้อ โอเค กลับบ้านแล้วเด้อบัดนี้ กลับบ้านแล้ว ค่ำแล้ว เก็บถังกลับบ้านแล้ว Thank you everyone for watching. ขอบใจเบิดทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ใครเคยกินก็คอมเมนต์มาเด้อเด้อ เบิ่งเด้อใครเคยกินบ่ Anybody eat this vegetable before? Eat again. Tastes like sweet and bitter. เผ็ดขมหวาน It's but good for your body, your energy. Tastes good. Delicious. Okay. Let's go home. Let's go home. ได้ถุงขี้เหงื่อหนึ่งแล้วก็กระตาหนึ่งแล้วเด้อ You need it. You ແຖວນີ້ລະມີຜັກນຳໝົດ.